นั้นซื้อองค์หนึ่งเฉลี่ยประมาณองค์ละสองแสน
โอ้โห
อ่าองค์สองแสนสมัยนั้น ก็ก็ได้พระ ปากน้ำเนี่ยมาห้าองค์รุ่นแรกสวยทุกองค์เลย
ครับ
นะครับสวยทุกองค์ แต่ก็ยังไม่ได้ทดลองใช้อะไรแล้วก็ผมก็ลองไปกราบท่านที่วัดปากน้ำ
ฮะ ครับ
ก็ไปซื้อหนังสือและพระของขวัญมา กลับมาก็เราเป็นคนชอบศึกษานะครับผมก็อ่าน
ฮะ
เฮ้ยท่านก็บอกว่าพระที่ท่านสร้างเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากนะศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ถ้าคุณจะขอเนี่ย ทำยังไงท่านจะบอกเสร็จท่านบอกต้องอาราธนานะบริกรรมสัมมาอรหัง ผู้ชายเข้าทางขวาผู้หญิงเข้าทางซ้ายแล้วก็ นั่งยังไงท่านก็จะบอกเสร็จนะฮะ
อ่าฮะ
แล้วก็ให้เคลื่อนองค์พระเนี่ยไปตามฐานต่างๆฐานที่หนึ่งฐานที่สองฐานที่สามสี่ห้าหกเจ็ด
ฮะ โอ้ ฮะ
นะฮะ อันนี้ผมจะเล่าคร่าวๆนะคร่าวๆเป็นประสบการณ์ว่า
ครับ
เมื่อพระนิ่งดีแล้วเนี่ยให้เอาดวงจิตเราเนี่ยใส่ไว้ที่ตรงองค์พระแล้วก็ขอเลยขออะไรก็ได้ไม่ได้ขอท่านนะขอพระพุทธเจ้า
ฮะ อ่า
อ่า ผมเองเนี่ย ไม่ได้งมงายนะครับผมผมเรียนวิทยาศาสตร์ผมจบวิศวะที่จุฬาเรียนต่อเมืองนอกทำงานก็ไม่เคยทำงานทางด้านพวกนี้
ฮะ ครับ
แต่เราเนี่ยทุกอย่างต้องทดลอง
ครับ
ไม่มีโอกาสเลยจนวันหนึ่งเนี่ยผมป่วยหนัก
โอ้
ป่วยหนักลุกไม่ได้เลย ก็เอ๊ะก็เกิดอยากจะลองของอะพูดง่ายๆนะลองของ
ฮะ
ก็เลยไปไปเปิดเซฟเอาพระเนี่ยมาแล้วก็ดูจำให้แม่นท่านบอกจำให้แม่น
ครับ ฮะ
แล้วก็ลองทำที่ท่านบอกอะ แล้วก็ทำแบบนั้นอ่าแล้วก็บริกรรมเข้าไปตามจุดต่างๆเนี่ยแล้วก็มาถึงฐานที่เจ็ดพอที่เราคิดว่านิ่งได้ที่ละ
ที่หายใจเข้าทางนี้ตรงนี้
ก็ขอเลย
ฮะ
อันนี้ข้าพเจ้าตอนนี้มีอาการเจ็บป่วยอย่างเงี้ยถ้าขอเดชะพระเจ้าจงดลบันดาลให้อาการเจ็บป่วยพอพออธิษฐานเสร็จเนี่ยคุณเกลือมันเหมือนอภินิหารมันหายทันที
ตอนตอนนั้นหนักไหมเฮียตอนตอน
หนักมาก
หนักเลยเหรอ
หนักมากหนักแบบลุกไม่ได้แล้วก็พยายามฝืนฝืนขึ้นมาเนี่ยฝืนขึ้นมานะฝืนขึ้นมา
โอ้โห
ผมก็ยังบอกเลยแล้วก็หายทันที
ฮะ
อันอันนี้อย่าเพิ่งเชื่อนะ